ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ในของส่วนงาน ก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์มาโดยตลอดไม่ได้ห่างคอมพิวเตอร์ไปที่ไหนเป็นจอ CRT เป็นจอเหมือนจอทีวีนะคะซึ่งมีแต่แสงจ้า เราก็ไม่รู้แล้วก็สายตาเราก็จะมีปัญหามาโดยตลอดโดยที่ว่าเส้นเลือดที่ตาค่ะตากลับบ้านตาจะแดงทุกวันเกิดจากหลอดเส้นเลือดเรามันจะแดงตลอดแล้วมันก็อักเสบมาโดยตลอด จากคนไม่ได้ใส่แว่นตาก็ตัดแว่นตามาโดยตลอดเป็นคนที่รู้จักร้านแว่นจนเป็นร้านประจำวันที่หนักจริงๆคือปี 51 ปลายปี 51 ก็คือต้องเร่งงาน หอบงานกลับไปทำที่บ้าน โดยที่เราก็ไม่รู้เราเหนื่อยเราเพลียเรานอนวันละ3 ชั่วโมง เราก็ยอมเพื่อที่จะให้งานเราเสร็จช่วงเดือนธันวาปี 51 นะคะที่เรารู้ได้จริงๆว่าเราเริ่มมีปัญหาสายตาก็คือได้รับคำสั่งให้ไปประชุมอยู่ที่ นครราชสีมาจอดรถที่ใต้ตึกโรงแรมเพื่อที่จะเดินเข้าไปประชุม เดินไปเห็นสีขาวนะคะเข้าใจว่าเป็นประตู ไม่มีเลี้ยวอะค่ะเดินตรงเลย ชนปั้งเข้าไป ทั้งหน้าผากนี่จนปูดนะคะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ตาเราเป็นอะไรนั่นคือครั้งแรกสุดเลยที่เรารู้ กลับมาถึงบ้านตื่นเช้ารีบไปที่ร้านแว่นตาไปวัดค่าสายตาว่าเราได้ไหม เขาบอกเลยว่า น้องต้องพบคุณหมอละเพราะค่าตาคุณไม่มีค่าสายตาคุณวัดไม่ได้แม้แต่จะเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออ่านอะไรนั่นคือครั้งแรกสุด
ความรู้สึกครั้งแรกครับก็คือ คิดว่าเป็นน้อยๆคงไม่เป็นไร แต่อยู่มาอยู่มาเขา สังเกตว่าเขาเริ่ม เดินไม่ได้แล้วต้องจูงแล้วครับโดยเฉพาะตอนเย็นต้องจูงแล้ว พาไปรักษาครับ หลายที่ครับโรงพยาบาลทุกที่ครับก็พาไปรักษา เที่ยวไปเที่ยวมากรุงเทพเนี่ยอุบลกรุงเทพเนี่ย นับครั้งไม่ถ้วน
แล้วไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล เช่นเดียวกันคุณหมอบอก ที่จังหวัด โรคของคุณยังไม่มี แพทย์ประจำค่ะจึงได้เข้าไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ด้วยความหวังว่าเราจะมี โอกาส รักษาอยู่ตั้งแต่มีนา 52 จนถึง เดือนมีนาปี 55สิ่งที่คุณหมอบอกได้ก็คือมันไม่มีอะไรที่จะ เปลี่ยนให้คุณได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราได้รับคำตอบจากคุณหมอ มันเหมือนฟ้าผ่า เหมือนตนตายทั้งเป็นนะคะเราเข้าใจคำพูดเนี้ยว่าตายทั้งเป็นคืออะไร เมื่อวันที่คุณหมอแจ้ง ว่าเราเกือบได้ลงทะเบียนเป็นคนตาบอด
ผมต้อง early ออกมาก่อนเวลาเพื่อจะต้องมาดูแลเขาครับเพราะว่า เป็นห่วงเขาครับอยากให้เขาหายให้เขาเป็นปกติเพราะว่า ด้วยอาการทางตาธรรมดาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่สภาพจิตใจนะ ถ้าคนไม่เข้มแข็งจริงอยู่ยากครับ พอมาเจอคุณโชคครับโค้ชโชคนี่เขาแนะนำอายทรีเย่ครับ
มันเป็นเรื่องจริงค่ะ7 วันที่ฉันทาน ภายใน1กล่อง ดิฉัน สามารถที่จะมองเห็นหน้าตัวเอง ในกระจก
ตัวภรรยาก็ ทานครับก็คือช่วงสัปดาห์แรกครับเขาบอกเขามองเห็น เขาตื่นเต้นเขามองเห็นเขาบอกเขา มาบอกผม แม่มองเห็นหน้ามองเห็นมือมองเห็นตัวเองในกระจก ผมก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เขาทานกล่องที่2มา เขาบอกเขาเริ่มอ่านหนังสือได้ แสดงว่า สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์
ผลิตภัณฑ์ของ อายทรีเย่อะค่ะ ตอบโจทย์จริงๆอะค่ะยืนยัน 100% สำหรับดิฉันขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตา อายทรีเย่ ที่ช่วยพลิกชีวิตจากคนตาจะบอด ให้กลับมามองเห็นได้
นี่ครับอายทรีเย่ครับตัวนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ